สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากันในรูปแบบใหม่นะจ๊ะ เนื่องจากวันหยุดยาวสงกรานต์แบบนี้ แล้วเราจะต้อง quarantine ที่บ้าน เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้มีเวลาว่างมากมาย และก็เลยได้ไปดูวิดีโอใน YouTube แล้วก็ Facebook ต่างๆ ทำให้ได้ไปเจอกับวิดีโอหนึ่งวิดีโอที่รู้สึกว่ามันช่างกินใจฉันเหลือเกิน ฉันก็เลยเอามา recap ให้เพื่อนๆได้ดูกัน เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง ก็คอมเมนต์กันด้านล่างได้เลยนะจ๊ะ เรามาดูกันเลยดีกว่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เราเริ่มคบกันตอนช่วงสงกรานต์ค่ะ เขามาจากไปตอนช่วงวาเลนไทน์
เวลาที่ครบรอบวันที่เขาแบบเสียไปเลยค่ะ สงสัยว่าทำไมทุกคนต้องเอารูปไปทำเป็นขาวดำก่อน ทุกคนคงอยากให้พ้นไปจากจุดที่ต้องแบบนั่งร้องไห้ทุกวัน รีบๆที่จะมีความสุข แต่ว่าถนคิดว่าเรามีความสุขได้ โดยที่อาจจะไม่ต้องลืม
ชอบประโยคนี้มาก ทุกคนสามารถมีความสุขได้โดยที่อาจจะไม่ต้องลืม นะจ๊ะ
เราก็ไม่เคยลืมเลยว่าเขาอะ แบ่งครึ่งขนมปังทุกเช้านะบางครั้งอิดก็เป็นคนแบ่งบางครั้งเราก็เป็นคนแบ่ง หลังบ้านนะคะจะมีต้นไม้อยู่ที่อิดจะเป็นคนดูแลรดน้ำมันจะไม่มีวันไหนที่เรากลับมาแล้วพื้นมันจะเปียกอีกต่อไปแล้ว
เราจำได้ว่ารูปร่างเขาเป็นยังไง ทรงผมแบบไหน แต่งตัวยังไง
ตรงเนี้ยแกคือแบบเข้าใจความรู้สึกเขาเลยเว้ย ที่เวลาบางครั้งเวลาที่เราเดินไปบนถนนหรืออะไรเงี้ยแล้วก็เจอคนที่มีรูปร่างลักษณะคล้ายๆกับคนที่เราเคยสูญเสียไป แล้วมันจะทำให้เราแบบตกใจเว้ยทั้งที่ในใจมันรู้อยู่แล้วนะว่าแม่งไม่ใช่แน่ๆแต่มันจะต้องรู้สึกแบบตกใจแล้วจะต้องมองว่าแบบใช่ปะวะใช่ปะวะอะไรเงี้ยแม่งคือความรู้สึกนี้เลยเว้ย
ไม่มีวันที่จะลืมเรื่องที่เกิดขึ้นนี้ค่ะ
แต่เสียงของเขาเราก็มีลืมไปบ้างค่ะ
มันลางๆค่ะ
บางอันยังผ่านไปไม่กี่ปีเงี้ยค่ะก็เริ่มเก่า อย่างสมุดบันทึกมันก็เริ่มซีดไปแล้ว
ร้านที่เราไปด้วยกันค่ะ ตอนนี้ก็คือเปลี่ยนไปทุกอย่าง
ช่วงปีหลังๆนี้งานยุ่งมากเลยค่ะ
แต่ว่าวันไหนที่แบบมีงานเค้กเยอะๆค่ะก็แทบจะไม่ได้นึกถึงเขาเลย
ยุ่งจน ไม่สามารถไปทำบุญให้เขาได้ตรงตามวัน ต้องเขียนเพื่ออุทิศให้เขาในซองบางทีก็แบบ สะกดยังไงแบบสะกดไม่ถูก ทำไมถึงลืมเรื่องสำคัญขนาดนั้นไปได้อย่างเงี้ยค่ะ
คือเราอะยังไม่เคยลืมเรื่องสำคัญขนาดนั้นไปนะ แต่แม่งแค่คิดว่าถ้าสมมติเวลาผ่านไปสัก3 ปี4 ปีหรือมากกว่านั้น แล้วเราเกิดลืม ขึ้นมาจริงๆ แค่คิดแค่นั้นมันก็คือแบบโคตรเสียใจแล้วอะ
ตู้ของเขาเราก็จะไป รวบเอามาแล้วกอดแล้วก็ดม ผ่านไประยะหนึ่งกลิ่นนั้นก็จะจางไปเรื่อยๆค่ะ
มันเป็น เรื่องน่าเศร้านะคะที่แบบ เรา เริ่มนึกไม่ออกแล้วว่าเสียงพูดเขาเป็นยังไง กลิ่นเขาเป็นยังไง เวลามันทำให้ทุกๆอย่างมันจางลง
ความทรงจำ คือ เขียนว่าอะไรอ่ะ ความทรงจำ คืออดีตที่มีสีสัน
แม้บางอย่างมันจะจางลงไปแล้วแต่ความทรงจำเนี่ยมันยังชัดเจนเสมอ
อะไรที่เราได้เคยฝัน มันก็ยังอยู่ตรงนั้น เหมือนเดิมทุกอย่าง แค่เพียงเธอหายไป ไม่เจอ คนที่เคยอยู่ตรงนี้ คนที่เคยมีความหมาย ใช่เธอหรือเปล่า ที่เก็บความฝันฉันเอาไว้ นานจะนานเท่าไร ก็ยังนึกถึง
ความทรงจำที่เราอยากจะจดจำมันไว้อะค่ะ
ใจ ไม่เคยได้ลืม
มันไม่ควรจะเป็นความทรงจำที
ยังคงคิดถึง่
เศร้า
เธอตลอดมากับคืนวันที่ดีที่เคยฝันไว้ จบไปแล้ว
ซึ่งทุกๆครั้งที่คิดถึงเขาอะค่ะ
จากไปแล้วบอกตัวเองให้
มัน ไม่ควรจะเป็นภาพขาวดำเป็นภาพที่มีสีสันก็ได้
เข้า ใจ ช่วงเวลาดีๆก็ต้องมีวันหายเหมือนวันเก่าๆที่สองเราเคยมีแค่ฝัน
ความทรงจำอ่ะ มันเป็นของที่มีค่า ถึงแม้เราไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันในวันนี้แล้ว แต่อย่างน้อยนึกย้อนกลับไปมันก็ยังมีเรื่องราวของเราที่เคยผ่านมาด้วยกัน
จ้ะประมาณนี้ เป็นไรเราเอาร้องไห้ทำไมอ่ะ มีคนตายไปแล้วหนึ่งนับศพทหาร <laughs> ได้หนึ่งคนก็คือน้องออมนะจ๊ะได้ตายไปแล้วก็คือไม่ต้องดูวิดีโอเลยฟังแต่เสียงเอา ก็อยากจะบอกว่า จริงๆแล้วความทรงจำมันไม่จำเป็นต้องเป็นภาพขาวดำเว้ย มันเป็นภาพที่มีสีสันได้เพราะความทรงจำมันไม่จำเป็นต้องเศร้าเสมอไปอยากให้คน มองถึงว่า เราสามารถ ทำให้ความทรงจำที่เรามีร่วมกันวันเวลาที่เรามีร่วมกับคนที่เราเสียไปอ่ะมันมาเป็นกำลังใจมาเป็นสิ่งที่จะคอยผลักดันให้เรา ได้มีชีวิตที่ดีเพื่อเขาต่อไป ไม่อยากให้มันมองว่าแบบ ทุกๆการสูญเสียมันต้องเป็นเรื่อง ที่ทำให้เรานึกย้อนกลับไปทีไรจะต้องเป็นเรื่องที่แบบเสียใจหรือว่าแบบอะไรอย่างนั้นอะก็คือ เนาะ ต่อไปก็เราลองมาโพสต์ความทรงจำต่างๆ โดยที่แบบไม่จำเป็นต้องทำให้มันเป็นรูปขาวดำบ้างก็ได้อะไรเงี้ยก็แบบให้มัน เป็นเรื่องของความสนุกสนานหรือว่าแบบความสุขต่างๆที่เราเคยมีร่วมกับเขาอะไรประมาณนี้ในแต่ละปีนะคะทาง OPPO ก็จะทำคลิปประมาณนี้ออกมา ซึ่งคลิปส่วนใหญ่ก็จะกลายเป็นไวรัลเนาะเพราะว่าเนื้อหาของคลิปนั้นก็จะเน้นไปที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง เรื่องราวต่างๆ ที่เกิดขึ้นจริงในชีวิตคนทำให้วิดีโอต่างๆนั้นอ่ะมันไปทัชกับความรู้สึกของคนมากๆ ทางแบรนด์เนี่ยก็ตระหนักถึงความสัมพันธ์ ช่วยทำให้ทุกความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพราะฉะนั้นใครที่อยากดูคลิปคลิปนี้เดี๋ยวเบ๊ดจะใส่ลิงก์ไว้ให้ดูข้างล่างเนาะและส่วนใครที่ชอบการทำวิดีโอ recap แบบนี้ และอยากให้เบ๊ไปดูวิดีโอไหนก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลย และจะทำออกมาให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกนะคะ ส่วนวันนี้ก็เท่านี้ สวัสดีค่ะ